กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 31 มกราคม 2564 นะคะ เวลา 12 นาฬิกานะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะยายจินพาท่านผู้ชม ทุกท่านมาชมนะคะว่า
มาฟังจิน
วันนี้เรามาแบบบ้านบ้านๆนะคะ เราทำคลิปแบบบ้านๆนะคะ เดี๋ยวยายจินจะพาท่านผู้ชมไปชม ชาวบ้านชาวช่องเขาทานข้าวแบบในป่าเป็นยังไง วันนี้เราเที่ยวแบบเขาเขาป่าป่าที่บ้านห้วยพ่านนะคะ ตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงกลางของเรานะคะ เพราะว่าสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยยายจินยอมเปิดหน้านะคะ ปกติยายจินก็หน้าบานนะคะ วันนี้ยายจินยอมเปิดหน้านะคะ เพราะว่าตั้งใจมาทำคลิปแล้วนะคะ ตื่นแต่เช้าแล้วนะคะ เนี่ยยายจินอยู่นี่ค่ะ มีน้ำน่านด้วยนะคะ น้ำไหลนะคะ น้ำไหลมีสะพานสวยงามนะคะ เดี๋ยวยายจินจะพาท่านผู้ชมไปชมสวยงามมากเลยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงกลางนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านของเรานะคะ วันคลิปนี้จะมีภาษาเหนือปนด้วยนะคะ เพราะว่า ทุกคนเนี่ยเป็นคนเหนือหมดเลยนะคะ แต่ยายจินก็อยากจะพูดให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ทราบว่า ขนบธรรมเนียมในบ้านนอกๆของเรานี่เขากินข้าวกันยังไง ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าเขาทานข้าวกันเป็นกลุ่มๆ กินข้าวแบบจกนะคะ จกในกระติบข้าวจกข้าวกินกันนะคะ ทุกคนไม่มีอายนะคะ วันนี้จะพาไปชมว่าเขาจกข้าวกันยังไงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษหน่อยที่ยายจีนมาเจอคนเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ จะมีเสียงจอแจจอแจกันหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบคนแก่เนาะเขาก็จะชอบพูดความเก่าความหลังกันนะคะ มีแต่คนแก่มีเด็กปนมาคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ อาจจะมีภาคภาษาเหนือด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับกล้องก่อนนะคะ เพราะว่ายายจินจะพาไปชมแล้วนะคะ นี่นะคะ แต่ละคนเขาดูไปดูอาหารนะคะ เขาว่าเหมือนกับข้าวเหลือกับข้าวตุนี่นะเจ้าอันนี้ในโกะนี่
ยำอ่องลอน
นี่เรียกเขาว่ายำอ่องรอนป้าหมูเอามาใหม่ป้าหนู นี่เขาเรียกว่ายำอ่องรอนนะคะ เป็นสาหร่ายอย่างหนึ่งนะคะ สีเขียวๆไม่กิน
อะไร
อันนี้สาหร่ายสไปรูน่านะคะ ไก่งี้นะเจ้ากำเมืองคนว่าไก่งี้ไก่งี้นี่สีเขียวๆมีประโยชน์นะคะ
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มนะคะกับข้าวอันนั้น
น้ำแก้ว
คั่วฟักทองนะคะ เอานี่ภาษากลางก่อนนะคะ กับข้าวเยอะแยะเลยนะคะนี่ ทุกคนมีความสุขกันนะคะ มาที่นี่ไม่มีความทุกข์กันเลยนะคะ มีแต่ความสุขเนี่ยมีน้ำพริกมะเขือเทศนะคะ
น้ำพริกมะส้ม
อันนี้หมกปลา
หมกปลานะคะ
หมูทอดไข่ต้ม
หมูทอดน้ำพริกน้ำหนอค่ะน้ำพริกน้ำหนอน้ำพริกน้ำหนอนะคะ
หลายไปหลายเย็น
อร่อยมาก
ส้มต
อันนั้นส้มตำยายจินทำเองนะคะไหนส้มตำยายจินทำเองนะคะ อร่อย
ำไก่ยีด้วยไก่ยี
ไก่งีสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะ มีโปรตีนเยอะมีประโยชน์นะคะ ใครทานได้เยี่ยมมาก น้ำพริกมะเขือเทศนะคะ
หมูทอด
ทุกคนมีความสุขนะคะ โอ้ ทักทายชาวโลกด้วยค่ะ ทุกคนป้าหนูทักทายชาวโลกทีละมุมป้าหมูลุงไทย Hello, good afternoon, good afternoon เยี่ยมนะคะ อันนี้ผู้ชมจะเห็นทั่วโลกนะคะ ยายจินชมทำแล้วผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะยายจินก็มือใหม่หัดทำนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ จะค่อยๆพัฒนาไปนะคะ
คำเดียว
อุปกรณ์เราก็มีเยอะแยะ ไม้ถือกิมบอลเราก็มีแต่เราใช้ไม่เป็น เราก็ทำตาม
สวนยางยัง
สวนยางเดี๋ยวแนะนำนะคะ สวนยางน้ำน่าน
เข้านี่ก่อน
เมื่อกี้เราถ่ายมุมนั้นมุมหมวกแดงๆนั่นก็เป็นเซลเออร์ยายจินนะคะ เพี้ยนยกมือเพี้ยนอะไรแลคนสวยแห่งตำบลเป็นนางงามเก่านะคะ คนนั่งข้างข้างนั่นก็สาวสวยหมวกสีดำขีบแดงเนี่ยป้าเหนาะนะคะกอดคอกันหน่อยสิสองคนนั่นโอ้โหหุ่น
บอกเขาว่า
ป้าเหนาะคนไร้ผัว
คือห้าง บ่ใจ้ห้างโรบินสัน
อันนี้ห้างนานะ ห้างสวนยางนะคะ ไม่ใช่ห้างโรบินสันนะป้าเย็นบอก จัดไปนะคะ อาหารมื้อนี้อร่อยมาก ทุกคนมานี่มีความสุข ฮอร์โมนความสุขหลั่งกันทุกคนเลยนะคะ
ป้าเย็นโชว์ยัง
ป้าเย็นโชว์แล้ว ป้าเย็นยกมือหน่อย ป้าเย็นยกมือทักทาย ป้าหน่อทักทายหน่อย ป้าหน่อ ป้าหน่อกับสมเพียร โอ้ น่ารัก โอ้ อาจารย์นงรักนะคะ ตอนนี้ไม่เป็นอาจารย์แล้ว เป็นคนเดินดินนะคะ อดีตนางงามเก่านะคะ ไหนป้าหนู โอ้ ป้าหนูกำลังเคี้ยวตุ้ยตุ้ย โอ้ สุดยอด ป้าหมูมีความสุข
ป้าหนูตั้งแต่เกิดกำลัง
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ว่าคนไหนหล่อเหลายังไง อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะ เรามาดูมุมนี้กันหน่อย ป้านวยกับหลานชาย โอ้โห ไม่พูดไม่จา เคี้ยวอย่างเดียว เสื้อเหลืองยกมือหน่อย ลุงอาทองยกมือขึ้น อาทอง จิต มา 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 พ่อเลี้ยงนี่เจ้าของสวนยางเรานะคะ เจ้าของสวนยางเป็นเจ้าของเรือแพนะคะ เป็นพ่อเลี้ยง
ชื่อเล่นหนานใจ
หนานใจนะคะ หนานใจนะ กำเมืองเป็นหนานใจ
คณะทัวร์
โอ้ หน้าคณะทัวร์ของเราวันนี้นะคะ
เจ้าของห้าง
เจ้าของห้างนะคะ เจ้าของห้างสวนยาง สวนยางพลาซ่านะคะ เสื้อเหลือง โอ้ย ทำไมเสื้อเหลืองนั่งด้วยกันนะคะ
มาพักได้ไหม คิดค่าเช่า
ไม่คิดค่าเช่านะคะ ทริปนี้เป็นทริปที่ว่าสนุกมากเลยนะคะ มาเชียงกลางไม่รู้จะไปเที่ยวตรงไหนนะคะ ไม่รู้จะไปเที่ยวตรงไหน อย่าลืมเข้าไปดูในช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ ไปดูว่าสถานที่ท่องเที่ยว เที่ยวด้วยนะ
กินปากกักเนาะ
สถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอเชียงกลางเรามีที่ไหนบ้างนะคะ สุดยอดเลยนะคะ
ไข่ล้มไข่ เจ้าขยักเลย อย่าให้ล้มไก่มัน
สวยงาม
กินไปไหนนะ ไม่ขายให้ล้มขายตาย เจ้าขยะให้ล้มไม่ขยะ
<laughs> น่ารักเอากำเก่ามาเล่าเนาะ จินเฮาจะขายเฮ็ดล้มอีเออจะขายเสียงต่ำเจ้าเอามากี่กวยเจ้ามา12กวยอี
บอกไหนบอกอีที่ไปขายให้ลมบ้านขายพูดได้เจ้าอยากไปอยากไปขายบอกเจ้า
มีการสนทนากันด้วยนะคะ เป็นภาษาเหนือนะคะ วิธีการจกข้าวไม่ต้องตกใจโควิดนี่เขาปลอดนะกลุ่มที่มานี่ปลอดโควิดนะคะ กินกันได้นะคะ
ถ้าร้อน
ปลอดภัยนะคะ
หมอจิน บอกถ้าร้อนไปนู่น แม่น้ำน่าน
ถ้าร้อนนะคะ อย่าลืมไปที่แม่น้ำน่านสายทานและสะพาน มีภูเขาล้อมรอบนะคะ นี่เนี่ย
น้ำเย็นมาก
น้ำเย็นมาก มาเชียงกลางไม่รู้จะไปเที่ยวตรงไหนนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ บ้านห้วยพ่าน ตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะทริปนี้นะคะ เป็นทริปที่สนุกมากเลยนะ แต่ว่ายายจินก็ไม่ได้ลงไปในเรือยายจินก็กลัวนะคะลงไม่ได้นะคะ เมื่อกี้ยายจินหิวข้าวด้วยเนี่ย สะพานสวยมากเลยนะคะเขาจะมีเรือด้วยอ่ะเดี๋ยวยายจินซูมมาให้ดูหน่อยเรือนะคะ นี่เรืออยู่ตรงนั้นนะคะ เจ้าของเรือก็คือคนเสื้อเหลืองนี่ หนานใจนะคะหนานใจ แนะนำตัวหน่อยเจ้าของเรือนะคะ มาเที่ยว Hello Hello Good afternoon นะ เขาบอกว่า Good afternoon สวยงามมากเลยนะ มีภูเขานะคะ มีแม่น้ำมีสะพาน มีลำธารมีหาดหิน
ของสวนเธอ
เจ้าของสวน คนนั้นคือเจ้าของสวนนะคะน่ารักยกมือ Good afternoon นะเย่ สวยงามเขาเป็นนางงามเก่านะคะ เป็นญาติหมอจินเองแหละ เป็นญาติยายจินเองเพราะว่าเขาเป็นน้านะคะ ตอนยายจินเป็นเด็กๆ คุณน้ารักนี่เขาก็ไปอยู่บ้านด้วยเนาะน่ารักเนาะเขาไปอยู่ด้วยกันเนาะ สะพานน้ำนานพุทธน่ารักนะนายเยาไปอยู่ เปิดไปอยู่บ้านเจ้าเจ้าน่ะนะไปเลี้ยงเจ้าแห่สมัยเจ้าเป็นละออนเปิดไปอยู่ สะพานพุทธเนาะน่ารักเนาะ
เอาแบ่งกันเดี๋ยวนี่แบ่ง
เช้านี้ยายจินก็ได้ทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปการใส่บาตรแต่วันนี้ยายจินมีความสุขมากเลยนะคะ ได้มาเที่ยวนะคะ เป็นคลิปที่เราไม่ได้ทำมีสคริปต์นะ เพราะว่าเราพูดกันดิบๆนะคะ เอามาดิบๆเลยจัดไปดิบๆเลยนะคะ สวยงามเดี๋ยวยายจินจะพาไปเที่ยวในหมู่บ้านด้วยนะคะ มีสวนยางด้วยนะคะ เขาจะทานข้าวแบบ บ้านๆนะคะ จะมีความสุขนะคะ สามัคคีกันในการกินข้าวนะคะ เขาทานข้าวมีอ่องลอนนี่สุดยอดเลยนะ อ่องลอนนี่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อยู่ในห้างนี่ปลอดโควิดหมดเลยค่ะ เพราะว่าเราปลีกตัวออกมา
อันหมดนี้แหละ มาทางสนี้
นะ ทุกคนสดสดนะคะ ยายจินจะส่องไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้เสียใจที่ไม่ได้ไปดูที่เขาล่องแพข้างในยายจินไปไม่ได้ เมื่อกี้ยายจินก็หิวข้าวตาลายยายจินเลยนั่งอยู่กับที่นะคะ เราแก่แล้วเรารู้ตัวนะคะ ยายจินก็จะพยายามทำคลิปนะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราส่องเขาทานข้าวไปก่อนนะคะ
ของป้าน้อยอยู่หั่นนะ
พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ การทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยของยายจินนี่ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีสคริปต์นะคะ เพราะว่าเราก็พูดดิบๆออกมาเลยนะคะ ยายจินก็จะพยายามนะคะ ที่จะพูดให้มันช้าๆนิ่มๆ ยายจินปกติยายจินเป็นคนพูดเสียงแข็งห้าวๆนะคะ ก็มีคนบอกว่ายายจินจะไม่ได้แต่งงานแล้วนะคะ ดียายจินเขาบอกบุญนะทูนหัว ได้ผัวเป็นตัวเป็นตนเขาบอกยายจินแบบนี้ ยายจินก็พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันนุ่มมันนวลขึ้น เพราะว่ามันเป็นคนห้าวๆเนาะมันก็ถึงจะยากแต่เขาพยายามนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ยายจินจะส่องไปที่สะพานยายจินว่ามุมนี้มันสวยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ น้ำใสมากเลยยายจินจะตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ
พูดไปตั้งจำ
สวยงามมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมคงจะคิดเหมือนยายจินนะคะ ว่ามันสวยจริง ๆ กระตุ้นต่อมอยากให้พามาเที่ยวนี่คงเกิดขึ้นแหละนะคะ ยายจินก็พามาเนี่ยถึงที่สุดแล้ว ยายจินทำคลิป วันนี้คลิปสุดท้ายนี่ก็เป็นคลิปที่30เดี๋ยวจะมีคลิปที่31ต่อไปที่บ้านห้วยพ่านนะคะ แต่คลิปนี้ก็แบบใช้กำลังหน่อยนะคะ ต้องเดินต้องขับมอเตอร์ไซค์แว้นมากับป้าเย็น2คนนะคะ แว้นมาตะลึกคึกคักหน่อยนะคะ เพราะว่า มันก็ลำบากหน่อยเรามาไม่ทันเพื่อนนะคะ ที่จริงจะเอารถยนต์มามันไม่ฟินนะคะ ยายชินชอบฟินฟินนะคะเดี๋ยวยายจินกลับกล้องไปอีกหน่อยนี่ ยายจินจะนั่งมุมนี้ไม่รู้มันจะลงหรือเปล่านะคะยายจินชอบมากเลยนะคะ วิวนี้นะคะ สวยงามนะคะ ยายจินจะทาปากแดงๆไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า อย่างน้อยก็กลบความแก่ไปได้นะคะ ปากแดงไว้อย่างเดียวเนี่ยยายจินโอ้ ใช่ปากแดงไว้ก่อนป้าหมูแซวว่าปากแดงไว้ก่อนแน่นอน แน่นอนป้าหมูต้องเอาปากแดงไว้ก่อน ยายจินทานข้าวก่อนคนอื่นนะคะ เมื่อกี้น่ะจะได้มาทำคลิปนะคะ
กินข้าวล้ำเนี่ยข้าวเนี่ยไก่ยี
นี้น่ะลุงไทยบอกกินข้าวล้ำก็คือไก่ยี
หมุดอ้ายมาเลยเปล่าคือเราเนี่ยย้ำร้องเพลงต้องผ่านนะย้ำ
ยายจินอยากจะร้องเพลงป้าหนอบอกให้ร้องเพลงยังร้องไม่ออก คิดถึงเพลงมันออกไม่ได้ เราเบื่อ ลำน้ำเรามาแอวดอยโอ้ยเพียนเขาโชว์ฟักทองนะคะบ้านกำเมืองบอกว่ามาน้ำแก้วนะเจ้าน้ำแก้วนึ่งเนาะ ยายจินก็จะมีภาษาเหนือปนด้วย เพราะว่ามันออกไปทั่วโลกนะคะ เพราะว่าต้องพูดเป็นภาษากลางบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีคนบอกยายจินแล้วนะคะ ว่าเสียงนุ่มมาละเสียงนุ่มเสียงนวลมาละเมื่อก่อนเสียงมันจะแข็งๆนะคะ โอ้ยยายจินชอบมากเลยวิวเนี่ยเดี๋ยวยายจินจะต้องส่องไป อันนี้เป็นแม่น้ำน่านนะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านห้วยพ่านตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแห่งหนึ่งของอำเภอเชียงกลางนะคะ สวยงามนะคะ สนใจติดต่อที่หมายเลข เข้าไปดูช่องยายจินพาดูพาทำก็ได้นะคะ ยายจินจะพาไปเที่ยวนะคะ สวยงามมากๆ นะคะ ใจไม่ถึงก็มาไม่ได้นะคะ ตรงนี้มันเป็นเขา ถนนมันก็เป็นเขาขึ้นดอยลงดอยนะคะ ขึ้นเขาลงเขานะคะ ต้นไม้นี่สมบูรณ์อยู่นะคะ จะมีสวนยางนะคะ มีลำธาร มีภูเขา มีแม่น้ำนะคะ ยายจินก็รอเขาทานข้าวกันนะคะ เพราะว่ายายจินทานไปแล้วนะคะ โอ้ หนุ่มน้อยมาทักทายด้วย เอานะ อย่าเข้ากล้องนะคะ เขาไปส่ายใส่นะคะ วันนั้นไปทำคลิปนะคะ มันหนาว วันนี้ก็หนาวหน่อย ตอน 19 องศาเซลเซียสนะคะ ตอนบ่ายๆ นี่คง 24 25 แล้วนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
บรรยากาศแบบนี้ก็ต้องร้องเพลงเบื่อลำน้ำ เราไปแอ่วดอยเนี่ย เบื่อลำน้ำ เราไปแอ่วดอยเนี่ย มันต้องประมาณนี้นะคะ ฟินๆ นะคะ เพราะว่าแต่ละคลิปนี่ เราก็ทำให้เพื่อความเพลิดเพลินใจนะคะ ไม่ต้องถือสาหาความนะคะ ยายจินทำคลิปนี่ บางทีมันก็จะมีผิดพลาดนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็เหมือนเรามือใหม่หัดทำนั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายจินจะต้องขอ bye bye say goodbye ไปก่อนนะคะ เจ้าหมู เจ้าจุ๊ม ทักทาย say goodbye bye ลุงไทย bye bye ชาวโลกก่อนป้าหนู ลุงไทย โอเค bye bye ป้าเย็น ป้านะ บ๊ายบาย ป้าลุงทอง ป้าน้อย bye bye เพียน ยินดีต้อนรับนะ หนานใจเปิ้นบอกว่ายินดีต้อนรับนะเจ้า มาแอ่ว เพียน เต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะ กิน say goodbye bye bye ไอ้นะ bye bye นะคะ ทุกคน bye bye ไปแล้ว มาเที่ยวนะคะ ยายจินจะจบคลิปแล้วนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมผู้ฟังก็จะได้รับความเพลิดเพลินใจในการรับชมคลิปของยายจินในครั้งนี้นะคะ มีความเพลิดเพลินใจ มีความสุขไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับยายจินก็ขออำลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า